ขณะนี้นะครับมีผลการประชุมครม.นะครับซึ่งเราจะไปติดตามนะครับกับคุณระวีวรรณ สมรภูมินะครับรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ
ค่ะผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีการปรับแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการหลายตำแหน่งค่ะพร้อมทั้งนะคะก็ได้มีการปรับลดค่าตอบแทนของรัฐมนตรีช่วย ต่างๆนะคะขออภัยค่ะก็ได้มีการปรับลดค่าตอบแทนของผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะเหลือ 50,000 บาทค่ะจากเดิมที่มี 60,000 กว่าบาทค่ะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธ มัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมได้แต่งตั้งข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยพลเอกวิลาศอรุณศรีเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนางสาวเรนูตังคจีวางกูลเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองส่วนตนเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและมีพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเป็นรองโฆษกนอกจากนี้หากรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ได้มอบหมายให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนตามลำดับค่ะขณะที่ที่ประชุมนะคะก็มีมติเห็นชอบการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงและผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 37 ตำแหน่งตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอด้านพันเอกสรรเสริญแถลงเพิ่มเติมค่ะว่าในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะประชุมร่วมกับข้าราชการระดับสูงเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของนโยบายหลังจากนั้นให้มีการทำแผนปฏิบัติการเสนอกลับมายังนายกรัฐมนตรีเพื่อประเมินการทำงานของแต่ละหน่วยงานค่ะพันเอกสรรเสริญยังกล่าวด้วยค่ะว่านายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้ปรับลดค่าตอบแทนผู้ช่วยรัฐมนตรีซึ่งเดิมรับเงินจำนวน 63,800 บาทเหลือ 50,000 บาทนะคะพร้อมกับสั่งห้ามตั้งที่ปรึกษารัฐมนตรีมากจนเกินไปและการไปดูงานของคณะรัฐมนตรีตามจังหวัดต่างๆนั้นก็ห้ามขึ้นป้ายคัดเอาท์ต้อนรับด้วยค่ะ ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ยังมีมติการขยายเวลาการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะให้ขยายออกไปอีก 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2557 นี้ค่ะคุณรณภพคะ